เอาละค่ะวันนี้นะคะแป้งจะมาพูดเกี่ยวกับคนที่ขึ้นสองขีดหรือว่าติดโควิดนะคะจะพูดอย่างเร็วเลยให้มันรวบยอดภายในสามนาทีอย่าลืมกดติดตามนะคะใครที่ไม่อยากรักษาที่ hospital คลิปนี้เฉพาะคนที่อยากรักษาตัวเองแบบ home isolation เท่านั้นและอยากได้รับยาฟาวิแบบเร็วที่สุดนะคะหลายคนอาจจะรู้ว่าเฮ้ยแก ต้องแบบหนึ่งสามสามศูนย์นะต้องโทรไปมึงต้องรอสิบนาทียี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมงมึงก็ต้องรอให้คนรับให้ได้เพื่ออะไรพอคนรับเสร็จปุ๊บอ่ะขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรสอบถามอาการขึ้นทะเบียนหรือใครทนไม่ไหวจริงๆนะคะไปลงทะเบียนในเว็บของสปสช.แล้วก็ลงอาการลงรูปไปว่าเออขึ้นสองขีดบัตรประชาชนไป แล้วก็รอซึ่งเพื่อนแป้งทำวิธีนี้เยอะมากๆนะคะกว่าจะได้ยาสามวันสี่วันซึ่ง กูรักษาตัวเองหายแล้วจ้านะคะซึ่งมันไม่ทัน ตัดวิธีนี้ออกไปได้เลยนะคะจากประสบการณ์ตรงทำยังไงรู้ไหมทริคนะคะ search คำว่ากรมอนามัยเขตจุดๆๆคือคุณอยู่เขตไหนสาทรดอนจันอย่างแป้งเนี่ยอยู่ตอนเนี้ยอยู่บ้านที่ดอนเมืองกรมอนามัยเขตดอนเมืองมันจะขึ้นมาเลยว่าศูนย์สาธารณสุขหกสิบเออใช่เราก็กดเข้าไปนะแล้วเราก็โทรเบอร์นั้นเลยนะคะซึ่งโทรง่ายกว่าหนึ่งสามสามศูนย์เยอะพอโทรปุ๊บเนี่ยเขาจะให้เรากรอกเอ่อให้เราแจ้งนะคะชื่อที่อยู่เบอร์โทรแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะมีพยาบาลโทรกลับแล้วแป้งรอแบบ สองชั่วโมงไม่เกินเขาโทรกลับมานะคะแล้วก็แจ้งอ่าเขาเรียกว่าไงอ่ะแจ้ง detail แจ้งกฎกติกาต่างๆในการรับยาฟาวินะคะแล้วก็เขาเนี่ยให้ add เป็น at sign ของ ไลน์ ของเนี่ยที่ศูนย์หกศูนย์ ที่เนี่ยนะคะศูนย์หกศูนย์ก็คือศูนย์สาธารณสุขหกสิบนะ <laughs> พูดย่อพูดย่อปุ๊บพอเรา at sign ไปเนี่ยเขาจะคุยกับเราผ่านทาง ไลน์ แอดหมดเลย นะคะแล้วเราก็กรอกลิงก์ไปที่เขาที่เขาแบบว่าส่งมาชื่ออาการแล้วก็บัตรประชาชนกันกรอกไปเหมือนเรากรอกสปสชเลยแต่อันเนี้ยเขาดูแลแบบตัวต่อตัวเลยอย่างนี้จริงๆนะคะซึ่งแป้งก็กรอกไปทำทุกอย่างเชื่อป่ะแป้งจบดีลบ่ายสามโมงอะ อีกวันนึงมาสิบโมงเช้ายามาห้อยหน้าบ้านแล้วโคตรเร็วแป้งพูดแค่นี้ และยามาไม่พอนะคะ มันไม่ใช่มีแค่ฟาวิเว้ยมันมีแบบ พาลงพารามีมีเกลือลงเกลือแร่คือแบบมีให้เราพร้อมหมดเลยนะคะมีประหลอดวัดไข้มี ที่อะไรนะตรวจออกซิเจนข้าวเอามาให้เป็นแบบนี้นะคะมื้อเช้ามื้อกลางวันมื้อเย็น ล่าสุดแป้งได้มาเป็นแบบนี้เลยนะคะข้าวแล้วก็น้ำสามขวดต่อวันแล้วก็นมด้วยคือบริการดีมากๆและโทรจิกกูยิ่งกว่าแม่กูจิกเป็นไก่เลยนะคะว่าวันนี้ลงบันทึกประจำวันหรือยังคะของแป้งเนี่ยจะเป็นอุ้ยจะสามนาทีละสิบวันนะคะสิบวันเราจะได้ใบรับรองแพทย์ด้วยอันนี้บอกเลยว่าทำวิธีเนี้ยได้ฟาวิง่ายสุดแล้วก็เร็วสุดแล้วก็หายค่ะ